เจอพี่บุ๋มนะจะบอกยังไงก็ตามพี่บุ๋มดูสวยขึ้นนะเมื่อกี้นะ
สวยขึ้นมากๆเลยเป็นคนใส่สีขาวแล้วเกิดเนาะเออ
นะฮะ เนาะขึ้นมากๆเลยนะฮะเอาไหนๆก็เจอพี่บุ๋มอีกหนึ่งประเด็นแล้วกัน
เรื่องอะไรคะ
เรื่องคู่รักที่อาจจะกลับมา return ในคงวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะคือก่อนหน้านี้คนก็พุ่งเป้าพี่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นนิชาโตโน่หรือเปล่าฟังจากแบบปากแม่บุ๋มบอกว่าไม่ใช่คู่นี้พี่
อืม ไม่ใช่คู่นี้แล้วคู่ไหนล่ะพี่ เชิญค่ะ
อัปเดตหน่อยครับ
อ๋อที่เราเล่าข่าวไม่ใช่น้องนิชานะคะ ขอยืนยันว่าไม่ใช่น้องนิชา แต่เพียงแต่ว่าด้วยการเล่าข่าวของของข่าวบันเทิงเนี่ยแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นหน้าแม่อยู่คนเดียว ต้องเล่าก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่น้องนิชา แต่แค่เขาคืนดีกัน แล้วด้วยความสัมพันธ์อ่ะเขาแค่คืนดีกัน แต่ไม่ใช่ว่าคืนดีแล้วต้องกลับมาเป็นแฟนเข้าใจใช่ไหมเขาแค่โกรธกันไปนานมากแล้วก็กลับมาคืนดีกัน แค่นั้นเอง ไม่ใช่นิชา อ้ำกับพกค่ะ ก็พอแล้วไหมเดี๋ยวมันจะไปคนอื่นอีกอ่ะไม่ก็เขาเห็นในงานเดี๋ยวก่อนพวกเธอก็เห็นในงานอยู่แล้วไหม เขาเขาก็คืนดีกันใช่ว่าคืนดีเป็นเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกัน แต่ไม่ได้ว่าเป็นแฟน แต่เพียงแต่ว่าเขาแค่คืนดีเฉยๆว่าเออกลับมาคุยกันเป็นเพื่อนกัน แต่ไม่ได้กลับไปอะไรนะจบแต่ถามว่าใจแม่อยากให้อ้ำมีความสุขไหมใช่
อ๋อ ไม่มีใครคบใคร แต่หมายถึงคืนดีกันกลับมาเป็นเพื่อนที่เพื่อนแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เพื่อน ใช่แล้วนะครับอ่ะยังไงก็ตามนะก็รอดูกันต่อไปว่าอะไรยังไงนะเรื่องนี้นะ
จ้า อนาคตเดาเดาไม่ออกหรอกพี่อาร์ม
นะฮะจะ return หรือเปล่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะครับ